ฉันจะพูดเองว่าพี่บุญนำน่ะเขารักฉันอย่างเข้าใจไหมด้วย
ไม่จริง
โอ้
ไอ้
โอ้โห
เตรียมออกซิเจนด้วยนะข้างหลังอ่ะ
ไม่ได้เลย
เจ๊งแล้วกู
นี่แม่ ป้านังคนดีจะยัง
โลโล
เป็นพี่ และน้อง ความดันมันขึ้น
เป็นไง เจ้าอารมณ์นักนะ
ใจเย็นๆก่อน
เจ้าอารมณ์จริงๆเลย
เจ้าสิ
ถึงว่าสิมนรักไม่อยากกลับบ้าน
ตรงประเด็น
ทำไม
รู้ไหมที่มันไม่กลับบ้านเพราะอะไร
เพราะอะไร
ปล่อยมันไปพักนึงเธอมันเครียดมัน
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องไงมันจะล้มละลายอยู่เนี่ย
น่าสงสาร
ดี คิดไปคิดมาก็สมน้ำหน้ามัน
ทำไมคะ
อ่ะจะไม่สมน้ำหน้ามันยังไง แหมใจง่ายเหลือเกินรักเหลือเกิน ฮะและคนที่มารักเนี่ยทำให้มันล้มละลาย แล้ว
ดี
และดูสิมันเครียดไปพอนะมันเสือกมาลงไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วย น้อย พลอยโดนกันไปหมด
ใจเย็นๆก่อน
ธรรมดากูก็ไม่โดนอยู่แล้ว
เดี๋ยว
พอมันเครียดกูเลยไม่โดนใหญ่เลย
โดนอะไรโดนอะไรพูดให้มันรู้เรื่อง
ก็โดนมันลงเสียงไง
อ๋อแล้วไป
ตอนนี้มันลงดีขึ้นหน่อยแล้วก็ชั่ว อย่าอย่าทำปากดีเลยพวกมึงก็โดนกันทั้งคณะไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว เอสตังคณะเว้ย
นี่เขาผิดอะไรอ่ะ
รู้เรื่องหรือยังว่าเขารักฉันไม่ได้รักพี่
อีป้านั้นคนดี
หรอ
จะแย่งเป็นพี่น้อง
ไม่ได้แย่งสักหน่อย
มาเกาะแขนทำเกี่ยวข้อง
ก่อนเข้าใจผิดแล้ว
มาทดลองลายเหลี่ยม
โอ้ยหลังใหญ่เลย
ดูหรือผู้หญิงก็ลาย
อะไรก็รักกัน
ดูหรือผู้ชายก็ชั่ว
นี่
โดนสักมั่ง
เดี๋ยวก่อน
มาคอเคลียร์ทำเนียนัว ดูผู้ชายไม่กลัว
ก่อนเลย
เจ้าชู้นะ
ธรรมเนียม
เดี๋ยวก่อน
มากอดรัก มาทำกอดรักปัดซบ
อิจฉาละสิ
ไม่รู้ขนบธรรมเนียม
โอ้
ทำไมทำไม่ได้อย่างฉันละสิ คุณนำจ๋า
เดี๋ยวก่อนมันเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย เจ้าวาสนา คนดี
ไม่ดีไม่เดินแล้ว
ทำไมอ่ะ ใจเย็นก่อนดิ
มีแรงไหมเนี่ย
มีอยู่อย่าดึงอย่าจะล้ม ขออีกที เออ
จะว่ายังไง
เจ้าวาสนาคนดี ลืมตัวยังไม่บอกเขาลืมเลย
อัลไซเมอร์แดกแล้วสิ
เจ้าวาสนาคนดี
อ้าว
เดี๋ยวนี้พี่มี รักใหม่
บอกเขาไปเลยว่ารักกัน
จงปานัน
ได้ยินนะเปล่า
ขวัญใจ
Yes
ที่รักวิไลสวยเรียม
ทั้งภายนอกภายใน แหวนเราก็ให้กันครับ
เหรอ
รัก
ตีกันตายเลย
เต็มเต็มตรง
เออ เดี๋ยว
กันแบบสงบเสงี่ยม เราต่างมีใจ รักกัน
เออ
รักแบบขวัญ รักเรียม คุณนำจ๋า
รักแบบหมารักเลียใช่ไหม
โดนแล้ว
แบบหมารักเลียใช่ไหม จำไว้เลย จำไว้เลย
เออ
ถึงแม้ก็บอกว่ารักอีแก่ รักอย่างนู้นรักอย่างนี้ อยากได้อะไรก็หาให้ทำไมพอมาเจอเด็กหน้าแหลมเหมือนกันมันทิ้งอีแก่ใช่ไหม จำไว้เลยจำไว้เลยไม่ง้อก็ได้ ไม่ได้ที่นี่ กลับไปอ่อยให้คนที่บ้านไม่ได้วะ
ยิ่งโมโหยิ่งบวมใหญ่เลย โอ้ยตายตายตายแล้ว อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนแต่เสียใจหัวเราะไม่เป็น
เออ โอ้นี่ปาหนัน
พี่บุญนำเป็นไงหนังเก่งไหมล่ะไอ้เรื่องที่ทำให้คนทะเลาะกันเนี่ยนะบอกหนันเลยหนันชอบมาก
โอ้ เก่งมากๆเลย
จริงเหรอ
นี่ทำแบบนี้นี่ทะเลาะกันกระจาย
กระจายเลย
แล้วจะกลับไปง้อยังไงเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ถ้าเก่งอย่างนี้นะ
ไม่รู้สิ
พี่ต้องให้รางวัลแล้ว
จริงหรือเปล่าพี่บุญนำอยากได้สิ
เอาอยากได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากได้เอียงเอียงเลยเออเอียงเลยเอียงเลย
เอาข้างนี้ข้างนี้ โอ๊ย
ก่อน